ไปครับจะพาเที่ยว พาเที่ยวเลาะชมพูยามหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกลิ้น เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ ทางข้างหน้านี่ก็ไปวัด หลวงปู่ลี่นะครับ วัดหนองทับเรือวัดหลวงปู่ลี่ ทางนี้ก็แวะไป บ้านชมพู่นะครับ ฝนกำลังตกลิ้นนะครับ มาทำธุระกันแล้ว ไล่สดให้พี่น้องนะครับ เจ้าถนน นี่ก็ทางลัดไปชมพูนะครับ ทางทางก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยยังง่ายเลย เร็วๆฝนมาแล้ว ภูเขาข้างหน้าสูงห้าโยหุ่นครับ สูงห้าโยหุ่นครับ ทิวทัศน์สวยงามมากครับแถวนี้ แต่ถนนหนทางก็ยังอยู่เหมือนเดิมกีที่ก็คือเก่าครับ เขาก็มาพ่นยา เดี๋ยวเห็นยังไงพุ่นครับฝนลื่นครับอยู่ทั้งภูทั้งเขา นานี่ก็เขาก็ลงหาหน่อใหม่กันแหละเลยครับ หาหน่อใหม่ อยู่ทั้งเขาขาย สุดยอดแห่งบรรยากาศ เลยอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับถ้าเป็น ฤดู ข้าวสุกฤดูหนาว บรรยากาศน่าเที่ยวมากนะครับ อากาศเย็นสบาย มีที่เที่ยวหลายนะครับ บ้านบุ้ง แถวทางเขาชมพู ก็เป็นที่รู้ๆกันนะครับ ทำทางข้าวน้ำตก หลายหม่องครับ ผมก็สิพาเลี้ยวซ้ายลงไป เลาะ คลองเหมืองนะครับนี่เป็นคลองน้ำ บ่ต้องบรรยายเรื่อง บรรยากาศนะครับ ขนาดฝนลิ้นก็ ยังงามปานนี้นะครับ ภาพก็สิบ่ค่อยคมชัดปานใดนะครับเพราะว่า กล้องบ่มีกันสั่น แต่ก็อยาก ไลฟ์สดให้ พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ไปกับ ไม่อยากคิดแต่มันคิด ช่อง YouTube น้องใหม่ครับ ถนนหนทางขางคลองก็ยังพอไปมาได้นะครับ ทุกปีน้ำจะมาแล้วเนี่ยนะครับน้ำจะท่วมหลายเทื่อแล้วแต่นี่น้ำท่วมมาหน้านะครับมันจะบึ้มมา ท่วม ยอดเขาที่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ ปีนี้ยังอยู่ครับ มาสิ้นสุดโย หม่องนี้นะครับ กระท่อมน้อย นะครับบรรยากาศตั้งหน้าถอยรถเขา หลบฝนก่อนครับ โอ้เสียงฝนลิ่นมากนะครับ แวบ ฝนกำลังลงเม็ดครับ นี่ก็หมองพักหาป้านะครับตัดคลองเหมือง ใส่หลอบ ใส่ เงียง ใส่ไว้ล่อยามปลาขึ้นปลาลงครับ คลิปนี้ก็ พาเบิ่งบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าแถวชมพู่ครับ ตอนนี้เป็นยังเป็นเขาหน้าปังอยู่นะครับ อีกประมาณ สองเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วครับเกี่ยวแล้วก็หว่านอีกเทื่อหนึ่ง หว่านอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ เกี่ยวตอนประมาณ เดือน ธันวามกรานะครับ ผักสวนครัว นี่ก็คลองเหมืองนะครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ห้าร้อยเมตรครับที่ผมมาอยู่นี้ คลิปนี้ก็ขอจบลงซ้ำนี่ก่อนนะครับ ฝาก ติดตามความเคลื่อนไหว ในช่องน้ำเนเด้อครับ ช่องบ่อยากคิดแต่มันคิดไม่อยากคิดแต่มันคิดครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ